นะครับตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่บ้านพัก ย่านรามอินทรา นะครับก็ไม่ต้องใส่ แมสนะครับเพราะว่าอยู่ในเคหสถานนะครับ ก็สวัสดีพี่น้องที่ที่เคารพรักทุกท่านทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็ TikTok นะครับสวัสดีครับนะครับ ก็วันนี้วันอะไรวันอาทิตย์นะ ป่วยสักสองสามวันแย่เลยนะคิดถึงพี่น้องคนสมัยนี้แม่งก็บ้า พระพยอมจะช่วยคนตกงานไอชิบหายนะมาอัดคลิปไลฟ์สดด่าพระพยอม เนี่ยคนสมัยนี้มันก็ดูมันเป็นห่าเป็นเหวเนี่ย วันๆแม่งไม่ได้ทำเหี้ยอะไรนะนะพระพยอมบอกเอ้ยใครตกงงตกงานเนี่ยมา มาอยู่ที่วัดนี่ช่วยกันปลูก นะต้นไม้ปลูกผลไม้ขายทุเรียนขายเงาะขายมะม่วง แม่งออกมาด่าพระว่าเออมันใช่กิจของสงฆ์นะ นะครับกิจของสงฆ์ก็คือการช่วยเหลือคนยากจนทำให้คนหมดทุกข์เพราะฉะนั้น หลวงพ่อพยอมแกก็มีสวนมีอะไรต่างๆซึ่งเป็นของวัดก็เอาเอาประชาชนที่ไม่มีงานทำมาช่วยกันปลูกต้นมงต้นไม้นะเออมันก็นะ เสือกไปด่าพระไอ้หอกหักเอ้ยนรกจะแดกกระบาลเอ้ยพวกมึงนี่ไม่มีเหี้ยอะไรทำกันวันๆเนี่ย นะ เออบางคนก็บอกว่าไอ้พวกนี้คือพวกที่ชิงหมาเกิดมา แต่ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงใครนะหมายถึงเหี้ยที่ชิงหมาเกิดมานะครับเหี้ยมันยังมีราคานะครับตอนนี้เหี้ยเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองแต่ต่อไปรัฐบาลไทยเนี่ยกระทรวงทรัพยากรเนี่ยเขาก็จะกำหนดให้เอาเหี้ยมาเป็นพืชเศรษฐกิจเออมาสัตว์เศรษฐกิจได้เหี้ยมันยังมีประโยชน์เลย เออนะครับแต่พวกชิงหมาเกิดนี่มันไม่มีประโยชน์นะหมาจะเกิดเสือกชิงหมามาเกิด มึงไปเที่ยวด่าพระพยอม นะพวกมึงเกิดมาเนี่ยได้มีคุณสร้างคุณงามความดีอะไรกันบ้างไหมมึงไปด่าท่านไอชิบหายเอ้ย นะไอที่ผมพูดเนี่ยผมหมายถึง ไม่ได้มันไม่หมายถึงใครนะ นะไอเหี้ยไม่ต้องมาไม่ต้องไม่ต้องมาฟ้องกูอ่ะ กูพูดถึงเหี้ยทั่วๆไปที่แม่งไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะ ไอชิบหายด่าพระด่าเจ้า หลวงพ่อพยอมแกก็ทำดีช่วยเหลือคนตกงานไอชิบหายมันบอกไม่ได้กิจของสงฆ์ นะ นะพระไม่ใช่นั่งหลับตา แล้วก็แล้วก็จำวัดหลับตาจำวัดหลับตาจำวัดไม่ใช่นะพระไม่ใช่มีหน้าที่อยู่แค่นั้นหลับตาจำวัดหลับตาจำวัด พระมีหน้าที่ช่วยเหลือสังคม นะเออ พระไม่ใช่มีหน้าที่เชียร์รัฐบาลพระมีหน้าที่อะไรครับ ทำยังไงก็ได้ให้คนในสังคมมันมีความสุข นะครับไม่ใช่ว่าเออไอ้ห่าพระ จะช่วยเหลือคนตกงานบอกไม่ใช่กิจของสงฆ์ และไอ้ที่มึงไปนั่งด่าพระนี่กิจของมึงเหรอมีมันเป็นหน้าที่อะไรของมึงอ่ะรัฐธรรมนูญก็กำหนดเลยว่าถ้าพระเขาจะช่วยเหลือคนตกงานเนี่ย แล้วมึงเนี่ยมีสิทธิ์ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาไอ้ส้นตีน นี่กูจัดมึงให้นะไอ้ไอ้ส้นตีนเลย นี่กูจัดให้หลวงพ่อพยอมในฐานะกูเด็กวัดเก่า ผมนี่เด็กวัดเก่านะผมอยู่วัดโพธารามแปดริ้วนะครับ วัดวัดวัดโพบางพระ ตอนนี้เพื่อนผมก็เป็นเจ้าวาดพระใหญ่ครับ นะเป็นเจ้าวาดที่วัดวัดโพเนี่ยเพื่อนผมเลยนะ พระใหญ่ เนี่ยรุ่นเดียวกับผมนี่เป็นเจ้าวาดนะคิดดูนะนี่ถ้าผมบวชเนี่ยผมก็เป็นเจ้าวาดแล้วเนี่ย นะคงไม่ได้มาไลฟ์สดนะเนี่ยเออนะเข้ามาแล้วก็ก็แชร์กันไปนะฮะ TikTok ก็สองร้อยยี่สิบ Facebook ก็ สี่พันแปด YouTube สองพันเจ็ดร้อย นะครับเข้ามาแล้วก็แชร์กันเข้าไป นะครับเข้าแชร์เข้าไป นะไอ้พวกชิบหายนะชิงหมาเกิดนะเออแม่งวิจารณ์พระพระทำคุณความความดีแม่งไปด่าเขา ไม่มีเหี้ยอะไรทำพวกนี้อืมอืม นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นเพื่อไอ้ต้มตุ๋นหลอกลวงทางออนไลน์ทางมือถือเยอะแยะมากมายตำรวจเขาออกมาเตือนวันๆก็รับโทรศัพท์ไม่ไหว นะแอปเงินกู้อย่างเงี้ย โทรทุกวันหนูโดนข่มขู่หนูโดนข่มขู่กูระเบื่อชิบหายกับไอ้พวกนี้ นะข่าวเขาก็มีทุกวัน นะโซเชียลก็มีทุกวันว่าแอปเงินกู้แอปเงินกู้ไอ้พวกนี้คือพวกเหี้ยทั้งนั้น พวกเหี้ยมาเกิด เอาเปรียบประชาชน นะโทรไปด่าคนนั้นคนนี้ล้วงข้อมูลแม่งก็ยังไปไปโดนเขาหลอกเนี่ยนะวันๆเยอะผมบอกกูไม่รู้จะช่วยยังไงก็ไปแจ้งความแล้วเบื่อนะ นอกนั้นก็ไอ้พวกแชร์ลูกโซ่ หลอกซื้อโควต้าลอตเตอรี่หลอกร่วมลงทุน ได้ผลตอบแทนสูง เป็นไงก็โดนหลอกกันที่หายแถวจังหวัดตราดมั่งอะไรบ้างเยอะแยะมากมายโดนกันเป็นพันๆล้าน นะแล้วพอโดนหลอกแล้วเป็นไงเป็นข่าวเป็นข่าวดัง นะ นะแล้วก็ นะพอดังเสร็จก็ไปยกป้ายยกป้ายก็เป็นข่าวเป็นข่าวเสร็จก็ยกป้ายยกอ่ะพอยกป้ายเสร็จก็จบกันแค่นั้นมันไม่มีอะไรคืบหน้าหรอก บางคนก็บอกเฮ้ยพอเป็นแชร์ลูกโซ่พวกก็ไปถือยกป้ายยกป้ายหน้ากองปราบบ้างยกที่นั่นยกที่นี่แล้วก็ไปไงทีวีก็ออกพอออกเสร็จก็ไม่จบ ก็ไอ้สี่พันล้านพันล้านอะไรก็แม่งก็จบไป ก็เรียบร้อยก็เงียบไป ต่อมาก็มีอะไรนายประสิทธิ์เจียวกก ถูกกล่าวหาว่า ฉ้อโกงประชาชนแชร์ลูกโซ่ก็ไปก็เริ่มเริ่มเงียบแล้ว นะ นายประสิทธิ์ถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงประชาชนแต่ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์ ก็เป็นไงฮะรายงานข่าวติดตามมาเขาบอกว่าอะไร ทรัพย์สินไม่มีแล้ว รายงานข่าวบางกระแสบอกว่า มีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินไปก่อนหน้านี้แล้วหรือไม่นะนะ นะครับก็เป็นไงตังค์ไม่มี บางคนบอกนายประสิทธิ์นกรู้หรือเปล่าอ่านะครับนายประสิทธิ์ได้มีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินไปก่อนหน้านี้หรือไม่ นะครับนะยอมติดคุกฟรีหรือไม่อะไรต่างๆเนี่ย คือเราติดตามข่าวแล้วดูนายประสิทธิ์ก็ไม่มีทรัพย์สินนะติดตามข่าวไม่รู้จริงหรือเท็จนะ แต่ในชั้นนี้นายประสิทธิ์ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แต่เป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด เออนะครับ อาจารย์ไปขับ chopper แล้วอ๋อไม่ได้ขับเราแต่ใส่ชุดหนัง นะให้แม่งเอ่อดูวัยรุ่นหน่อย นะครับมีคนถามมา ก็อย่างนายประสิทธิ์เนี่ยถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงประชาชนมีทรัพย์สินไหมล่ะ เท่าที่ผมติดตามข่าวมาดูเหมือนจะไม่มีทรัพย์สินมาใช้หนี้นะ นะไอ้พวกนี้คือการหลอกลวงทางออนไลน์หลอกซื้อนั่นหลอกซื้อนี่แชร์ลูกโซ่อ่าตั้งวงแชร์เยอะแยะ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนยังตกเป็นเหยื่อกัน นะครับพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์ครับพี่น้องประชาชนแม่งจะได้ฉลาดมาดูรายการทนายคลายทุกข์ ผมเนี่ยมานั่งแหกปากทุกวันแหกจนปากจะถึงรูหูแล้ว นะ นะปากจะฉีกมาถึงรูหูแล้ว แม่งก็ยังมีคนไปหลงเชื่อแชร์ลูกโซ่ แชร์นู่นแชร์นี่แชร์หาเหวเลย นะลงทุนนั่นลงทุนนี่แม่งไม่มีเหี้ยอะไรหรอกที่มันกำไรดี ทำส้นตีนอะไรถ้าแม่งกำไรดีแล้วมันจะมาให้เราร่วมลงทุนแล้วแม่งก็ทำซะเองไม่ดีกว่านะ สมัยมีสมัยก่อนก็มีพวกไลฟ์โค้ชต่างๆแม่งมาบอกเฮ้ยเรียนกับกูเรียนกับกูอาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียวรวยสามสิบล้านไอชิบหาย มึงยังมีไม่ถึงสามสิบล้านเลยส้นตีน นะถ้าทำส้นตีนเหี้ยอะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วได้สามสิบล้านนะมึงจะมาสอนใครล่ะไอ้เหี้ยมึงก็มึงก็ทำมึงเองเนี่ย มึงก็ทำแล้วมึงก็รวยมึงเองเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อแม่ง ผมเป็นทนายมาเนี่ย ปีนี้เท่าไหร่วะ สามสิบหกปีเท่าไหร่ไปด้วยกันนะ สองแปดสามสิบหกปี เป็นทนายความมาสามสิบหกปีอายุจะหกสิบจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย ไม่มีแล้วของห่าเลยด้วยแบบโอ้โห ได้ผลตอบแทนสูง ไม่มีหรอกมีแต่เดียวคืออะไรนะ นะคือการฉ้อโกงประชาชน นะของถูกและฟรีไม่มีมีแต่ของถูกและโกง ผลตอบแทนสูงไม่มีแล้วครับมีแต่พวกมิจฉาชีพ ไม่มีอย่าไปเออลงทุน นะไอ้ขายรถมือสองอีกเต็มไม่หมดอะ ขายรถมือสองมอเตอร์ไซค์มือสองสุดท้ายแม่งกลายเป็นอะไรรถ รถที่เขาเนี่ยเอามาจำนำตามบ่อน เนี่ยกองปราบเขาจับเนี่ยรถจำนำตามบ่อน นะพอรับจำนำเสร็จเจ้าของบ่อนแม่งก็ไปส่งเอาไปขายทาง Facebook ทางแอปพลิเคชันขายรถมือสอง รถราคาสามแสนแม่งก็ขายสักแสนหก นะครับ พอซื้อไปเสร็จปุ๊บแม่งก็ให้บริการปลอมป้ายวงกลมปลอมแผ่นป้ายทะเบียนนะ นะทุกอย่างแม่งปลอมหมดพอขับไปสักพักเจอด่านจับมา ไอ้เหี้ยคนซื้อไปก็ติดคุกเนี่ยผมทำอยู่หลายคดี เนี่ยกองปราบก็จับมา นะไอ้รถพวกจำนำตามบ่อนตามหาอะไรเหี้ยรถมันของไฟแนนซ์ไม่ได้ของมันแม่งมาจำนำตามบ่อนทะเบียนก็ไม่มีเล่มแม่งก็ปลอมทะเบียนก็ปลอมป้ายวงกลมก็ปลอมหนังสือมอบอำนาจก็ปลอม แม่งเยอะแยะมากมายเนี่ยตามแอปพลิเคชันรถมือสองเนี่ยเราอย่าไปเชื่อ ของปลอมทั้งนั้น พวกรถมือสองนี่ต้องระวังจะซื้อจะอะไรต่างๆเนี่ยต้องตรวจสอบให้ดีของปลอมเยอะ รถสี่แสนมึงขายแสนหกมึงขายครึ่งราคาไอ้ส้นตีน นะ เราต้องสงสัยรถหาอะไรนะสี่แสนไอ้เหี้ยขายเหลือครึ่งหนึ่ง ไม่มีหรอกมันมีแต่รถอะไร รถหนีไฟแนนซ์รถจำนำตามบ่อนรถขโมย รถขนยาเสพติดทั้งนั้นนะ ไล่รถพวกนี้ไอ้พวกที่อะไรแบ่งแยกดินแดน ไอ้พวกค้ายา โจรมิจฉาชีพมันก็ซื้อรถพวกนี้ไปแล้วก็ไปใช้ในการก่ออาชญากรรมไปยิงกระบาลเข้าไปลักทรัพย์ไปปล้นทรัพย์เขา เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ฝากพี่น้องตำรวจจับกุมไอ้พวกที่ขายรถมือสองให้หมด นะครับไอ้รถมือสองเนี่ยจับกุมให้หมดไอ้เฉพาะไอ้รถที่มันเป็นรถรถเถื่อนรถหนีไฟนั้นเพราะมันเอารถพวกนี้ไปก่ออาชญากรรมมันจับไม่ได้เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใคร สืบไม่ได้เพราะรถแม่งก็ปลอมมาทุกอย่าง อย่าไปหลงเชื่อครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยครับจุกรูรายการอาจารย์เดชาเนี่ยตรงไปตรงมานะ นะครับแล้วก็เอาผิดแม่งยาก นะพอแม่งขายเสร็จแล้วแม่งก็ปิดแล้วเปลี่ยนชื่อใหม่ปิดเปลี่ยนชื่อใหม่ปิดเปลี่ยนชื่อใหม่เยอะแยะไปหมด โอ้คนสมัยนี้แม่งโจรผู้ร้ายเยอะอย่าไปหลงเชื่ออะไรมากติดตามเพจทนายคลายทุกข์ไว้แชร์ไปเยอะๆนะครับตอนนี้ก็ทาง YouTube ก็ สามพันสี่ร้อย Facebook ก็ สี่พันหกร้อย ก็ ห้าพัน ก็ แปด เก้าพัน แล้วจะหมื่นคน TikTok ก็ สองพัน กว่าก็ทั้งกดติดตามกด Subscribe มีหาอะไรก็กดกดกันเข้าไป อ่านะครับ ไลฟ์โค้ชตัวจริงคือคุณประสิทธิ์โน้มน้าวให้คนลงทุนรวยแน่นะไลฟ์โค้ช รวยนี่ใครวะประสิทธิ์หรือคนที่ไปลงทุน เชื่อกูเชื่อกูใครมาลงทุนกับลงทุนกับกูแล้วรวยอ่าวงเล็บกูนะที่รวยเนี่ยไม่ใช่มึง นะครับ นะนะครับอืม อืมนะครับนี่ก็ปัญหาเอ่อของประเทศเราเนี่ย นะครับ นี่เขาบอกว่าเจ็ดปีรัฐประหาร เอ่อประเทศได้อะไรจากการยึดอำนาจของประยุทธ์ นะผมตอบให้เลยนะประเทศได้อะไรนะเจ็ดปีรัฐประหารในเมื่อวานเนี่ย ประเทศได้อะไรครับหลังจากที่มีการยึดอำนาจโดยประยุทธ์ ก็ประเทศได้ประยุทธ์เป็นนายกจุกรู เป็นไงล่ะอยากไหมล่ะครับกปปสสุเทพ และคณะ นะครับ นะไปเดินขบวนกันได้ประยุทธ์เป็นนายก นี่แหละครับ รัฐประหารเจ็ดปีสิ่งที่เราได้ประเทศไทยได้คือได้ประยุทธ์เป็นนายก อันที่สองก็คือได้อะไรได้หนี้ไงกู้มาตั้งเท่าไหร่แล้วนะกี่ล้านแล้วเนี่ย เราได้หนี้ครับ นะอันที่สามเราได้ใช้หนี้เจ็ดชั่วโคตรครับ นะครับนะเราได้ใช้ใช้หนี้เจ็ดชั่วโคตร นะครับนี่คือผลพวงจากการรัฐประหารเจ็ดปี สิ่งที่เราได้เราเราได้นายกที่ชื่อประยุทธ์ เราได้รัฐธรรมนูญที่ ต่อท่ออำนาจจากการยึดอำนาจ ทำให้ หัวหน้าคณะรัฐประหารสามารถอยู่ในอำนาจตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้อีกสี่บวกสี่คือแปดปีนี่คือสิ่งที่เราได้จากการยึดอำนาจ ก็คือหนึ่งได้ประยุทธ์เป็นนายกไปไงชอบไหมล่ะชอบไหมชอบไหม <laughs> เราได้ประยุทธ์เป็นนายกนะเราได้สวสองร้อยห้าสิบคนที่มาจากการ คัดเลือกของหัวหน้าคสช.ก็คือมาจากหัวหน้าหัวหน้าคณะรัฐประหารเลือกมาสองร้อยห้าสิบคน เราได้รัฐธรรมนูญที่ ทำให้หัวหน้าคณะรัฐประหารอยู่ในอำนาจได้อีกสี่บวกสี่อีกแปดปี โดยไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากนักสบาย ลงทุนในการ ร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นประโยชน์กับ คณะรัฐประหาร สามารถต่อท่ออำนาจได้แต่ไม่ต้องไปลงทุนซื้อเสียง กว่าจะได้เป็นพรรคการเมืองใหญ่ๆโดยทั่วไปเท่าที่เขาลือกันนะก็ใช้เงินเป็นหมื่นๆล้านอ่ะ กว่าจะมีเสียงเกินครึ่งในสภาเกินสองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยมันใช้เงินเป็นหมื่นๆล้านนะเขาลือกันนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าใครลือ นะและผมก็ไม่ได้บอกว่าพรรคการเมืองไหนก็ไม่ต้องเสือกมาฟ้องกู เพราะคุณจะเป็นรัฐบาลได้คุณต้องเป็นพรรคการเมืองใหญ่ที่มีสักประมาณสักสามร้อยเสียง นะค่าใช้จ่ายในการที่จะ ซื้อตัวสสมาลง สมัครสสเนี่ย เท่าที่ผมคุยกับเพื่อนผมที่เป็นสสเขาบอกว่าคนที่มีโอกาสได้รับการเลือกตั้งอย่างน้อยๆก็หัวละสามสิบล้านคุณเอาสามสิบล้านคูณก็ประมาณสักสามร้อยกันสามร้อยกว่าเสียงใช้เงินเท่าไหร่ สามสิบคูณสิบก็สามร้อย คูณร้อยก็เท่าไหร่สามพันมันใช้เงินเท่าไหร่มันมหาศาล แต่ถ้าเกิดเราร่างรัฐธรรมนูญเรามีสวสองร้อยห้าสิบยังไงไงเราก็ชนะเลือกตั้งตลอดอะยังไงเพราะเสียงเราเกินอะใครๆก็คือเราจะได้เป็นพรรคเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามใครๆก็ต้องมาร่วมกับเราเพราะสองร้อยห้าสิบเสียงเตรียมไว้ยกมือเราแล้ว ฝ่ายตรงข้ามใครก็แล้วแต่ที่อยู่ตรงข้ามกับขั้วเราเนี่ยมีมีมีศูนย์คะแนนแต่เรามีสองร้อยห้าสิบเสียงอะ เราเป็นต่อสองร้อยห้าสิบเท่าอะ เห็นนะเราสามารถเป็นรัฐรัฐบาลได้อีกแปดปี เรายึดอำนาจมาเท่าไหร่ ห้าใช่ไหม นะห้าบวกแปด ห้าสี่บวกสี่แปดก็สิบสามปีเราอยู่สบายเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย นะยังไงไงก็พรรคเราจะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองเราก็ได้เป็นรัฐบาลเพราะสวยังไงก็พวกเราเพราะเราเป็นคนเลือกมา พวกเราทั้งนั้นเนี่ยคนกันเองทั้งนั้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ย นะนี่คือเจ็ดปีจากการรัฐประหารเราได้ พี่น้องว่าคิดเหมือนผมไหมที่ผมพูด เข้ามาแล้วก็แชร์ไปด้วยนะครับแชร์ไปถึงพวกหัวหน้าคณะรัฐประหาร ประเทศได้อะไรครับทุกวันนี้ นะมีอะไรครับ นะ การยึดอำนาจมาประเทศได้อะไรผมดูแล้วไม่ไหวนะเราจะเปลี่ยนนายกก็ไม่ได้จะเปลี่ยนรัฐมนตรีก็ได้เปลี่ยนไม่ได้เราเปลี่ยนอะไรไม่ได้ นะครับทุกวันนี้เราก็ต้องทนอย่างเงี้ยเราก็ต้อง อยู่กับรัฐบาลแบบนี้ไป ดีไม่ดีพี่น้องตัดสินใจเอาแต่ผมว่าผมอยากจะเปลี่ยนรัฐบาล นะ พลเอกประยุทธ์แกเป็นคนเก่งมากแต่ผมอยากจะเอาเปลี่ยนมากแกทำมานานแล้วแกน่าสงสารแก อยากจะได้คนอื่นบ้างอ่ะ แต่แกก็ไม่เบื่อไงมีทางเดียวที่เราจะล้มรัฐบาลได้ คือแกเบื่อเอง นะหรือไม่แกก็ต้องป่วยหรือไม่แกก็ต้องไปไงอสัญกรรมในตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราไม่มีโอกาสเปลี่ยนเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีได้เพราะคะแนนเสียงมันท่วมท้นเหลือเกินนะ ชาติหน้าตอนบ่ายๆมันก็ไม่ได้ตอนมันก็จะเหมือนกับมินอ่องลายตอนนี้ไปยุบพรรคองซานซูจี มันก็อยู่ไปตลอดไปตลอดไปก็มันเหมือนเดิมประเทศพม่าก็เหมือนกลับไปเหมือนเดิม ต่อไปก็เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนคนก็หนีเข้าประเทศไทย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ชิบหาย เพราะอะไรเพราะกูอยากอยู่ในอำนาจตลอดไปเนี่ยเนี่ยอย่างพม่า เนี่ยนะยุบพรรคหาว่าเขาโกงเลือกตั้งไม่ใช่อะไรหรอกเลือกทีไรเขาไม่เลือกมึง พอมึงสู้เขาไม่ได้มึงก็บอกเขาโกงเลือกตั้ง หอกหักสากกระเบือเอ้ย นะ พอมึงสู้เขาไม่ได้มึงบอกเขาโกงเลือกตั้ง มึงยุบพรรคแม่งซะยัดข้อหาเข้าไป คนไหนชูป้ายบอกว่า Pray for Myanmar เป็นกำลังใจให้เมียนมาด้วยแม่งออกหมายจับนางงนางงามวันนี้ดูข่าวล่าสุด แม่งเลยสั่งพักงานครูทั้งประเทศหนึ่งในสาม ใครก็แล้วแต่อารยะขัดขืนแม่งก็สั่งพักงานซะเงินดงเงินเดือนไม่ต้องได้ นะประเทศชาติแม่งก็ชิบหายเพราะอะไรเพราะแม่งอยากอยู่อำนาจนี่คือเผด็จการทหารในพม่า นะวันวันหนึ่งแม่ก็อยากยึดอำนาจทรัพยากรต่างๆแม่ก็ใช้เพื่อประโยชน์มันอำนาจแม่ก็ ล้นฟ้า นะนี่คือต่างประเทศเราดูแล้วครับเผด็จการทหารนี่มันอันตรายขนาดไหน นี่ผมพูดถึงในต่างประเทศนะไม่ได้พูดถึงประเทศไทยนะไม่ต้องมาฟ้องร้องอะไรกูนะ นะครับ นะพี่น้องประชาชนที่เคารพรักอันนี้ก็เล่าให้ฟัง อ่านะครับ